เขาต้องการอะไรจากคุณตอนนี้นะคะ เขาต้องการอะไรจากคุณตอนนี้ random นะเป็นการ random เล่าเรื่องไพ่นะคะทุกคนใช้วิจารณญาณนะ สิ่งที่เขาต้องการก็คือ โอ้ คนนี้เป็นคนขี้น้อยใจเนาะ ขี้น้อยใจจังเลยอะดูดิ ขี้น้อยใจ คิดเยอะ นะคะ เป็นคนคิดเยอะ เป็นคนที่ค่อนข้างอารมณ์ร้อน คนนี้นะ อยู่แดนไกลจากคุณได้ไหมก็ได้อะดูดิ nice nice นะคะ nice คืออัศวินคนนี้ เขาถือไม้เท้า ซึ่ง คนที่ถือไม้เท้าหรือมีไม้เท้าเนี่ย ถ้าพูดถึงตัวเขาเนี่ย เขาก็เป็นคนที่ค่อนข้างที่จะอารมณ์ร้อนหรือทำงานเก่งมาก เรามีวันหยุดแต่เขาไม่มีวันหยุดอะค่ะ <laughs> เก่ง มีความเหงาอยู่ในตัวเอง หรือมีความต้องการ ตัวเขาเองเนี่ยนะคะ มีบางสิ่งที่ บางทีตัวเขาเองก็ไม่ได้พูด หรือไม่ได้อธิบายให้คนอื่นได้รับทราบหรือได้รับฟังว่าแท้จริงแล้วตัวเขาเป็นยังไง แต่บอกได้เลยว่าคนคนนี้นะ ก็มีความรู้สึกที่เหงา เหงาแล้วก็ต้องการ อยากให้ใครสักคนหนึ่ง มาฮีลใจ หรือทำให้ใจฟูมากยิ่งขึ้น ซึ่งอารมณ์ตรงนี้อาจจะเป็นอารมณ์ที่มันเป็นเหมือนแบบเหงาๆเปลี่ยวใจ หรืองอนใครสักคนหนึ่งก็ได้เนี่ย แต่มือหนึ่งก็ยังถือไม้เท้า ซึ่งชี้ไปข้างหน้าหรือมุ่งเป้าไปข้างหน้า ซึ่งระยะทางนี่มันเป็นระยะทางที่ไกลมาก แล้วก็ มีการเดินทางเกิดขึ้นนะ คนคนนี้ นะคะ มีการเดินทางเกิดขึ้นอยู่ในสภาพแวดล้อมที่มันเป็นโล่งๆหรือภูเขา หมายความว่าทำงานเยอะเหลือเกิน แม้กระทั่งวันนี้เป็นวันหยุดไหม หรืออะไรอย่างเงี้ย เขาก็ยังไม่ได้หยุดนะ คนคนนี้นะ แม้กระทั่ง คุณหยุดอะแต่เขาก็ไม่ได้หยุด เป็นลักษณะแบบนี้นะ เอาง่ายๆนะคะ ตัวเขาเองอะมีเรื่องให้คุณคิดในใจค่อนข้างเยอะมากๆ ซึ่ง ภายในใจเขาเนี่ยมันก็มีหลายสิ่งหลายอย่างนะ ที่มันเกิดขึ้นที่มัน ทำให้เขารู้สึกว่าไม่ สบายอกไม่สบายใจหรือมีความกังวลใจอยู่หลายอย่าง ตัวเขาเองนะคะ เหมือนถูกทดสอบ ได้รับทดสอบ นะคะ ได้รับทดสอบ ได้รับแรงบันดาลใจ ได้รับสิ่ง ต่างๆที่มันมีอยู่เนี่ยณตอนเนี้ยณเวลาเนี้ยมันก็ยัง เก็บเกี่ยว ความรู้สึก หรือภายในใจที่มันเกิดขึ้นน่ะ บอกได้เลยว่าคนคนนี้นะเหงาเอาแต่ใจขี้เก๊กแล้วก็ฟอร์ม ถ้าเป็นใน part ที่เขาคบกับคุณอยู่ตอนนี้เขางอนคุณอยู่หลายเรื่องเหมือนกันแล้วเป็นคนที่เอาแต่ใจมาก ถ้าเอาแต่ใจหรืองอนเนี่ย คุณสังเกตได้เลยว่าเขาจะเงียบแบบนี้เลยนิ่งเงียบ คือเหมือนฉันไม่เอาอะไรแล้วอะ <laughs> ฉันก็จะนิ่งของฉันนะฉันก็ไม่อยากจะพูดอะไรอะไรแบบนี้เขาจะเป็นในลักษณะ part นี้เลยนะ บอกไว้เลยว่าตัวเขาเนี่ย ค่อนข้างที่จะมีมุมมองหรือ หลายอย่างมากๆที่อยากจะพูดให้คุณได้รับทราบฟัง งอนแล้วเหนื่อย นะเห็นไหม มีความหวาดระแวงธาตุไฟธาตุลมผสมกันเนี่ยอารมณ์ร้อนใจร้อน เป็นคนที่คิดแล้วพูดเลยแล้วทำเลยพูดไม่คิดอ่ะ พูดไม่คิดนะคะพูดไม่คิด พูด แล้ว ไม่คิดว่าคนที่ฟังอ่ะจะรู้สึกยังไงฉะนั้นแน่นอนค่ะไอ้สิ่งที่เขาต้องการพอเขาเงียบแล้วมันไม่ได้ตามโจทย์ที่เขาต้องการใช่ไหมแล้วคุณเนี่ยก็เงียบกลับใส่เขาใช่ปะ ฉะนั้นมันก็มีความรู้สึกแล้วก็มี เหมือนมีเอฟเฟกต์ในใจเขาอะเหมือนมีความต้องการ ที่อยากจะเคลียร์ใจกับคุณหรืออยากจะพูดกับคุณ อยากจะให้คุณได้รับรู้หรือให้คุณได้รับทราบ ให้คุณได้รับรู้ให้คุณได้รับทราบว่าแท้จริงแล้ว เขาอะรู้สึกยังไง เขาต้องการอะไรเขารู้สึกยังไงหรือเขา มีบางสิ่ง ที่อยากจะพูด อยากจะบอก ให้ได้เข้าใจ เนี่ยนะกำลังตั้งรับอยู่กำลังตั้งป้อมอยู่เอ้ยว่าจะต้องทำยังไงดี เพราะตอนนี้คุณเริ่มแข็งแล้วอะ คุณเริ่มแข็งแล้วคุณเริ่มรู้สึกว่า ตัวคุณก็เหนื่อยอะ ถ้าคุณจะตามเขาหรือถ้าคุณจะแบบเดินหน้าหรือโฟกัสที่เขานะคุณเหนื่อยแล้วคุณก็เบื่อกับการที่คุณอยู่แบบนี้ใช่ไหมคะฉะนั้นแน่นอนค่ะ ไอ้สิ่งที่มันเจอหรือสิ่งที่มันเป็นอะ มันก็เลยรู้สึกว่ามันไม่อยากที่จะคุยหรือคอนแทคละมันรู้สึกเบื่อ รู้สึกว่ามันไม่ใช่ เหมือน ในสิ่งที่คุณคิดอะ เนี่ย รันทดใจท้อใจท้อแท้ในจิตใจต้องการเรียกร้องความสนใจ หรือเหมือนทำตัวเองให้รู้สึกว่า เรียกร้องความสนใจต่อหน้า Facebook Instagram หรือเรียกร้องความสนใจจากคุณเขาคนนี้นะ มันมีหลายอย่างมากที่เขาอยากจะพูดให้คุณฟัง เขาเหนื่อยกับสิ่งที่เขาเจอหรือสิ่งที่เขาเป็นณปัจจุบันนี้ ไม่ว่าจะเป็นสภาพแวดล้อมของทางด้านการเงิน หรือสภาพแวดล้อมของสิ่งที่เขาอยู่ เขารู้สึกว่าเขาท้อแท้ใจมากๆ เขารู้สึก ความไม่เป็นตัวของตัวเอง เขารู้สึกว่าเขา ไม่มี กำลังกายที่จะทำอะไรหรือใจ เรียกร้องนะเก่งอะไรเก่งแล้วก็อยากให้คุณสนใจเขาเพียงแค่คนเดียวอะ ซึ่งเขาก็รู้สึกว่าตัวคุณอะเป็นคนที่อบอุ่นนะ เป็นคนที่ สามารถที่จะช่วยเยียวยาหรือพยุงใจเขาได้ สามารถที่จะช่วยเยียวยาหรือพยุงใจเขาได้ สามารถที่จะ ทำให้เขามีความสุขได้ณปัจจุบัน นี้ นะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างที่มันเกิดขึ้นหรือ หลายสิ่งหลายอย่างที่มันเกิดขึ้นมันเกิดจาก ความคิด ที่ตัวเขาอะค่อนข้างที่จะทำตัวเอง ประมาณนั้น แล้ว The Star จริงๆอะเขามองคุณทำไมเขาถึงเรียกร้องความสนใจจากคุณรู้ไหม เพราะว่าเขาน่ะ เหมือนแบบมองคุณเป็น The Star เป็นดาวดวงหนึ่งหรือเป็นคนที่จุดประกายทางด้านจิตวิญญาณหรือจุดประกายทำให้เขารู้สึกมีความสุข เขาเป็นคนที่ ง้อใครไม่ค่อยเก่งนะคนคนนี้นะจะเป็นคู่รักคุณสามีคุณภรรยาคุณหรือคนที่เข้ามาทำให้คุณรู้สึก ไม่สบายใจหรือใครก็ได้คือเขารู้สึกว่าตัวเขาเองอะ เหมือนมีอะไรหลายอย่างมากที่อยู่ในตัวเขาหรือเขาก็อยากที่จะพูดจะบอกให้คุณน่ะได้รับรู้หรือได้รับทราบฟัง ทำยังไงก็ได้ให้คุณ ได้รู้ว่าตอนนี้เขาเหงามากนะเขาต้องการคุณนะ แต่มันก็ไม่รู้ว่าคุณอะ จะเห็นใจเขาหรือเปล่าเพราะว่า ในช่วงระยะเวลาที่ผ่านมานะ เขาก็ไม่ได้สนใจคุณมากมายขนาดนั้นมันก็ มันก็สมแล้วไหมที่เขาจะต้องเจอเหตุการณ์ใน แบบนี้อย่างที่เป็น เขารู้ว่าตัวเขาน่ะไม่ได้เป็นคนน่ารักแล้วก็ ไม่ได้สดใสไม่ได้เป็นคนที่น่าอยู่ใกล้เลยหรือว่าอะไรเงี้ยเขาก็เลยรู้สึกว่าเขาต้องทำยังไงก็ได้ให้คนได้เห็นใจเขาหรือเข้าใจ ในมุมมองที่เขาเป็นตัวเขาเองอะ มีหลายสิ่งหรือมีบางสิ่งที่อยากจะพูดอยากจะบอกมากเขาไม่ค่อยได้สนใจคุณหรอก พอการที่เขาไม่ได้สนใจอะมันก็เลยทำให้เขารู้สึกว่าประหม่าในตัวเอง แล้วการที่เขาประหม่าในตัวเองอะมันก็เลยทำให้เขามีบางสิ่งบางอย่างอยากจะคุยอยากจะพูดให้คุณได้รับทราบฟังเพราะตัวเขาเองอะบอกได้เลยว่า มันมีหลายมุมใช่ไหมแล้วก็มันมีหลายมุมที่มันสะท้อนกลับไป ทำให้ ทำให้ ทำให้คุณได้รับทราบ หรือคุณได้รับรู้ ถึงสิ่งต่างๆที่มันเกิดขึ้น แบบเนี้ย เขาก็อยากจะให้คุณได้หันมามองเขานะตรงเนี้ยนะนะตรงเนี้ยเขาอยากให้คุณได้หันมามองเขา อยากให้เข้าใจและเห็นใจเขา เขา รู้สึกว่าตัวเขาอะไม่มีความสุขกับสิ่งที่เจอหรือสิ่งที่เป็น อีตอนทำเราไม่คิดนะคนคนเนี้ย อารมณ์เป็นอารมณ์มันเป็นที่ตั้งอะคุณเป็นคนที่ถ้าคุณมีอารมณ์หรือคุณรู้สึกว่าคุณไม่ชอบใจอะไรใช่ไหมคุณก็จะตัดออกไปง่ายแต่ตัวเขาเองอะ มาเก็บมาคิดหลายเรื่องหลายอย่าง คิดสะตะไปเรื่อยคิดว่า จะต้องเป็นอย่างนั้นอย่างนี้อย่างนั้นแต่จริงๆแล้วอะบางครั้งบางเหตุการณ์อะมันก็ไม่ได้มีเรื่องอะไรที่มัน น่าคิดมากหรือน่ากังวล น่าคิดมากหรือน่ากังวลเพราะว่า บางทีในบางเรื่องบางมุมอะมันก็สามารถแก้ไขได้บางทีก็แก้ไขได้ แต่ตัวเขาเองมันเป็นคนที่คิดแล้วเหมือนคิดไม่ตกอะ คิดวนอยู่กับที่หรือ คิด คิดแล้วไม่ทำอะไรเงี้ยหรือไม่มีความกล้าที่จะเหมือนคุณคุณเนี่ยเป็นคนที่ ถ้าคุณไม่พอใจหรือคุณไม่ชอบใจหรือว่าอันเนี้ยมันเป็นเรื่องที่สงสัยคุณมีความกล้านะ คุณมีความกล้าที่จะคุยหรือถามเลยแต่ตัวเขาเองอะ เขาเป็นคนที่เก็บแล้วก็ไม่พูดเออแล้วก็งอนไปเองอะไรอย่างเงี้ยเออ งอน ฉุนเฉียวไป เรียกร้องความสนใจ นะคะซึ่งมันก็เป็นอารมณ์ที่มันต่างกัน feel ต่างกัน ทำไมเขาถึงมองคุณเป็น The Star ก็คุณเป็นดวงดาวที่ เขาสามารถทำให้เขายิ้มได้อะแล้วก็มีความสุขอะ นะคะเขาไม่ได้ เจอใครมากไงเขาก็เลยไม่ได้ รู้สึกว่าตัวเขาอยากจะเปิดใจให้กับใคร นะคะ มันเป็น feel ที่เป็นเหมือนแบบเรียกร้องความสนใจเก่งอะไรเก่งอยากให้สนใจ มามามาสนใจฉันหน่อย ฉันก็กำลังที่เหมือนแบบเปิดใจให้เธออะไรแบบเนี้ย แต่คุณน่ะก็รู้ คุณก็เลือกที่จะนิ่งหรือเงียบมากกว่า เพราะคุณรู้ว่าการที่นิ่งเงียบอะมันคือโจทย์ที่ดีที่สุด แล้วก็โจทย์ที่สำคัญที่สุดกับตัวคุณ กับเขา เพราะคุณรู้ว่าเขาอะเป็นคนอารมณ์ร้อนนะ แต่กับคุณอะเขาไม่ค่อยกล้าเท่าไหร่ที่จะ พูดหรือจะเท่าไหร่ แต่ถ้าคนอื่นอะเขาแบบใส่เต็มเหนียวอะไรแบบเนี้ย <laughs> คุณเป็นตัวของตัวเองดีค่ะ เขามองนะ การที่คุณเป็นตัวของตัวเองทำให้เขาเหมือนรู้สึก เกรงกลัวเหมือนกัน ก็เขาทำผิดกับคุณนี่ ใช่ไหมเออ ก็เขาทำผิดกับคุณอะนะ เออ นะ แล้วจะให้มาเหมือนแบบคุณจะยอมเหรอ คุณก็ไม่ยอมอยู่แล้ว เพราะคุณเคยยอมหลายรอบแล้ว คุณมีเหตุผลนะอะฉันยอมครั้งที่หนึ่ง ฉันยอมครั้งที่สอง ฉันยอมครั้งที่สามยังไม่ปรับตัวได้ คุณก็เลยสวนทางไปเลย สวนทางของคุณ คุณทำให้เขารู้สึกแล้วรู้ตัว แล้วตอนนี้เขารู้ตัวนะ สิ่งที่เขาอยากบอกก็คือเขาจะบอกว่าเขาเหงา เขาเหงามาก เขาต้องการ อยากให้ใครเข้ามาเยียวยาหรือพยุงใจเขา เขาต้องการคนที่เข้ามา support ให้ความรู้สึกอบอุ่นกับเขาได้ หรือเข้ามาเป็น กาวใจให้เขาได้ เพราะเขารู้สึกว่าตัวเขาอะไม่อยากที่จะใช้อารมณ์แบบนี้ หรือไม่อยากที่จะใช้ คำพูดที่มันไม่ดีกับคุณ แล้วอะไรอย่างเงี้ย เขาอยากไปวัดนะ <laughs> เขาอยากอยู่นิ่งๆนะ เขาอยากทำบุญ เขาอยากแบบพาคุณไปสถานที่ยังสถานที่หนึ่งที่มันเงียบๆหรือเป็นวัดเป็นโบสถ์เป็นนั่งปฏิบัติธรรมถือศีลอะไรแบบเนี้ย ซึ่งตอนนี้เหมือนตัวเขาเองก็โตมากขึ้นเนาะ ความคิดความอ่านเขาโตมากขึ้น เขาเป็นผู้ใหญ่มากขึ้น ฉะนั้นแน่นอนค่ะ การที่เขาเป็นผู้ใหญ่มากขึ้นน่ะ มันก็เลยทำให้เขารู้สึกว่าตัวเขาอะ เออ มีอะไรที่ เปลี่ยนแปลงมากนะ มีอะไรที่เปลี่ยนแปลงมาก มีอะไรที่เขาก็ควรที่จะทำบางสิ่งบางอย่างที่มันดีมากกว่านี้ แล้วบอกได้เลยว่าตัวเขาอะ ก็ยังคงพยายาม ที่จะเข้าหาคุณ แต่การพยายามของเขาว่ามันยังไม่เท่ากับคุณอะยังไม่เท่ากับคุณ คุณเนี่ยพยายามของคุณเนี่ย เร่งเครื่องเร่ง speed เป็นร้อยแล้วเขายังอยู่กับที่อยู่เลย ฉะนั้นมันต่างกันค่ะ ไอ้มุมมองทัศนคติหรือไลฟ์สไตล์มันต่างกัน มันเป็นอะไรที่ต่างกัน มันเป็นอะไรที่ คนสองคนเนาะ ที่มีช่องว่างระหว่างกันหรือความต่างกันค่อนข้างเยอะ มันก็เลยทำให้การที่ ทั้งตัวคุณและตัวเขาอะ มีมุมมองหลายมุมมองเกิดขึ้น บางสิ่งบางอย่างเกิดขึ้นหรือ แม้กระทั่ง การที่ การที่ จะทำอะไรบางสิ่งบางอย่างเนี่ย มันยังต้องใช้เวลาหรือต้องใช้โอกาสมากๆเลย เพราะว่าการที่คุณเป็นคุณหรือ สิ่งที่ คุณเจอมาหรือสิ่งที่คุณ เห็นอยู่เนี่ยคุณเหมือนเป็นคุณเติบโตมาด้วยทางจิตวิญญาณหรือคุณพ่อคุณแม่คุณหรือทางบ้านคุณเลี้ยงมาดี เนี่ยนอนเครียดอยู่จะทำยังไงดี จะเข้ามาหาคุณยังไงหรือจะต้องทำยังไงให้คุณได้เห็นใจ เออเรียกร้องความสนใจแล้วหนึ่งเออจะต้องทำยังไงอะนะจะต้องทำยังไง หรือจะต้องทำยังไงให้คุณเข้าใจ ให้คุณเห็นใจให้คุณรู้ว่าเขาก็กำลังพยายามนะ ที่จะเข้าหาคุณนะตอนนี้ และบอกได้เลยว่าตัวเขาเนี่ยโอ้โหเป็นคนที่ ปากแซบเอาแต่ใจขี้วีนขี้เหวี่ยง ขี้ทุกอย่าง <laughs> นะคะแล้วก็เป็นคนที่ ไม่ค่อย พูดอะไรเราไม่คิด พูดอะไรไม่คิดแล้วพอมันเกิดเรื่อง แล้วหรือว่าอะไรเงี้ย เขาเลยเพิ่งมาคิด เห็นไหม มันต่างกันความนิ่งความเฉลียวฉลาดสติปัญญาของคุณ คุณค่อนข้างจะเหมือน The Emperor เนาะ ก็จะมีความเป็นพ่อมันเป็นผู้นำที่สูงเขาก็เป็นผู้นำแต่เขารู้สึกว่าเขาเหมือนเด็กผสมเด็กลงไป ซึ่งมันต่างกันอะการใช้ชีวิตอะทั้งคุณและเขาอะ การปลูกฝังการอบรมเลี้ยงดู เขาก็เหมือนเด็กน้อยเนาะที่เอาแต่ใจ ขี้วีนส่วนคุณก็วีนไม่ได้ค่ะ เพราะว่า คุณ ภาวะการเป็นผู้นำมันสูงอะฉะนั้นคุณจะมีแฟนหรือคุณจะคบเขาคุณค่อนข้างที่จะโคตรหนักแน่นเลย <laughs> เป็นคนหนักแน่นมากแล้วก็เป็นคนที่มองเห็นก็คือจริงจังกับชีวิต เพราะชีวิตที่ผ่านมามันก็ไม่ได้ดี ดีมากใช่ไหมเป็นคนจริงจังกับชีวิต มีไลฟ์สไตล์มีมุมมองทัศนคติเป็นของตัวเอง ไม่เครียดแค้นไม่คิดไม่โกรธ หรือแม้กระทั่ง อะไรก็ตามที่เข้ามาทำให้คุณรู้สึกว่าคุณ เหนื่อยแล้วเบื่อคุณก็ไม่ ตัดมันออกไปอะไรแบบนี้มันทำให้ เห็นมุมมองที่มันต่างกันเยอะมากอะไรแบบนี้ค่ะ เห็นมุมมองที่มันต่างกันเยอะนะคะระหว่างคนกับเขา ซึ่งความเหมือนที่มันเป็นความต่างที่ลงตัวเนี่ยมันก็ถามว่าคบกันหรืออยู่กันได้ไหม มันก็ได้แต่ว่ามันก็มีบางมุมใช่ไหมหรือบางสิ่งที่มัน ต้องเปิดออกไปหรือต้องทำยังไงก็ได้ให้ทั้งตัวคุณและตัวเขาอะ ก้าวออกไปแล้วก็ยังก้าวออกไปแล้วก็มีความสุข กับสิ่งที่เป็นหรือสิ่งที่เจอ เพราะว่า ก็ต้องบอกไว้เลยว่าบางที ไอ้สิ่งที่เจออยู่หรือสิ่งที่เป็นเนี่ยมันก็ไม่ได้ราบรื่นหรือราบเรียบ เสมอไป นะ ต้องบอกอย่างนี้ เป็นผู้ใหญ่ ที่มีความรับผิดชอบค่อนข้างสูงตัวคุณเอง Judgment คุณจะไม่เอาเรื่องเก่าเรื่องเดิมมาพูดหรอก ฉะนั้นแน่นอนค่ะ เขาก็เลยรู้สึก ทบทวนตัวเองอะว่าสิ่งที่เขาทำกับคุณนะมันค่อนข้างมากเกินไปนะ หรือการเอาแต่ใจตัวเอง ความงี่เง่าบางครั้งคุณทักไปไม่ตอบ คุณพยายามใช้น้ำใจกับเขาหรือคุณพยายามรักษาใจเขาเนี่ย หลายอย่างเขาไม่ตอบ แล้วพอตอนเนี้ยคนที่นิ่งก็คือตัวคุณใช่ไหม นิ่งเลย เฉยเลยไม่สนใจอยากจะยังไงก็แล้วแต่คุณคือ มันเป็นคนละ future กันอะมันเป็นคนละ feel กันอะไรแบบนี้ แล้วบอกได้เลยว่า มีบางมุมนะหรือมีบางสิ่งที่เกิดขึ้น บางสิ่งที่เกิดขึ้นมันก็ยังเป็นมุมที่สะท้อน กับ มุมที่สะท้อนกลับเป็นมุมที่ ทำให้ มีความรู้สึกว่า มันเป็นสิ่งที่น่าตื่นเต้นมันเป็นสิ่งที่ดีนะแล้วก็มันเป็นสิ่งที่ล้ำค่ามากเลยนะ คือ ตราบใดที่ ไอ้ความรู้สึกที่มันแย่ๆ หรือตัวเขาเองเนี่ยยังเป็นแบบนี้อยู่ความรักของเขาไม่เดินหน้าแน่ๆเขารู้ตัว มันมีแต่ความขัดแย้งในหัวใจเขามันมีแต่สิ่งที่เขารู้สึกว่ามันต้องก้าวหรือมันต้องกระโดดออกมาแล้ววันนี้มันเป็นวันที่เขาต้องการละอยากที่จะปรับหรือเปลี่ยนพฤติกรรมของตัวเอง เพราะไอ้พฤติกรรมของตัวเองเนี่ยนะมันทำให้เขาเบื่อหน่ายกับตัวเอง เบื่อกับพฤติกรรมเบื่อกับสิ่งที่เป็นหรือ ไอ้อย่างที่คิดเนี่ยมันไม่ได้อย่างใจบางครั้งก็เพ้อฝันจินตนาการว่าจะเป็นแบบนี้แบบนั้นพอมันทำไม่ได้ก็ทุกสิ่งทุกอย่างไปลงความเครียดกับคุณ สิ่งที่เขาต้องการตอนนี้คืออยากขอโทษอยากพูดดีๆกับคุณ อยากบอกว่าที่ผ่านมาขอโทษนะอะไรอย่างเงี้ยมัน ไม่ใช่ไม่รักนะก็รักนะ แต่บางทีเขาก็เลือกที่จะเอาแต่ใจตัวเองมากเกินไป เขารู้แหละทุกมุมมองแหละที่เขาเป็นนะแต่เขาก็เลือกที่จะเก็บอาการหรือเก็บอารมณ์ของตัวเองไม่ได้เพราะเขาก็เป็นแบบนี้เนาะ เขาเป็นแบบนี้มันเลยทำให้ทุกอย่างหรือทุกสิ่งอะมันแย่ไปหมดอะไรแบบเนี้ยนะคะในตัวเขาเอง มีหลายมุมมองมีหลาย passion ทัศนคติหรือสิ่งที่เป็นก็คือเป็นคนตรงบางทีเขาตรงเขารู้ว่าเขาตรงแต่ก็มันก็ไม่ดี นะคะการตรงเกินไปมันก็ไม่ดีสำหรับเขาเขาเข้าใจแหละว่า บางทีเขาพูดอะไรตรงๆเนี่ยเขาไม่คิดอะไรเลย มันเลยทำให้ตัวเขาเองมีความเหนื่อยกับตัวเอง มีความเหนื่อย มีความล้ากับตัวเอง มีความ รู้สึกไม่มีความสุขกับตัวเอง นี่คือสิ่งที่เขาเป็นอยู่นะคะ เหมือนเขาทำร้ายตัวเองแหละ ก็ความสุข ของตัวเองก็คือทำร้ายตัวเอง มันไม่มีใครช่วยเขาได้หรอกค่ะ ถ้าเขายังคงเป็นแบบนี้เนาะ ใครจะช่วยเขา มันความสุขอยู่ที่ใจอะ ถ้าคนใดคนหนึ่งยังไม่คิดจะก้าวหรือเดินออกไป มันก็ไม่มีใครช่วยได้ ตัวคุณชิล คุณทำงานแล้วคุณก็ปล่อยก่อนอะ ปล่อยไปก่อน แล้วแต่ทำไงก็ ฉันก็อยากที่จะไปในสิ่งที่ฉันเป็นแหละ แล้วยังไงอะ ฉันจะต้องมาเดินตามเธอเนี่ยนะ มันก็ไม่ใช่สิ่งที่ ฉันจะต้อง ดูแลไหม <laughs> เพราะฉันก็เคยดูแลเธอแล้วนี่ เออ อยากมาก็มานะ ฉันก็ไม่ได้ว่าอะไรนะ The Chariot อะไรเงี้ย มันก็ตามตรงนั่นแหละ เขาก็อยากมาหาคุณจริงๆไงนะ นะคะ เนี่ย The Chariot อยากจะมาเต็มแก่ อยากจะมาจะแย่อยู่แล้ว แต่ก็ไม่รู้จะต้องทำยังไงกับตัวเอง เหมือนเขาก็ยังเหมือน คิดอะไรไม่ค่อยได้เยอะอะ คนเอาแต่ใจก็มักจะเป็นอย่างนี้อยู่เสมอเนาะ นะคะ คนเอาแต่ใจอะก็มักจะเป็นอย่างนี้อยู่เสมอแหละ มันก็เรื่องปกติ คนที่ เอาแต่ใจ คนที่ มีแต่เรื่องเนี่ย เห็นปะ มันต้องเปลี่ยนหลายอย่าง เปลี่ยนที่ตัวเขาก่อนค่ะ ไม่ได้เปลี่ยนที่ใคร คุณไม่ต้องเปลี่ยนอะไรมาก เพราะคุณก็ไม่ได้เปลี่ยน ความสุขอะมันอยู่ที่ใจ ถ้าตัวเขาเองยังไม่ผุด ขึ้น หรือยังไม่เจริญสติ หรือเจริญปัญญา เขาก็จะไม่สามารถเนี่ย แต่วันนี้สิ่งที่เขาต้องการก็คือเขาอยากเปลี่ยนตัวเอง เพราะเขารู้ว่า อารมณ์ของเขามันไม่ดีเลยนะ มันไม่โอเคเลยนะ แล้วก็สิ่งที่เขาเป็นอะ มันทำให้เขารู้สึกท้อแท้ใจ ทำให้มันไม่มี ความสุขอะไม่มีความสุขกับสิ่งที่เป็น แล้วก็อยากจะอยู่นิ่งๆ แล้วก็ตื่นรู้ตื่นเห็นทางด้านจิตวิญญาณทางด้านความรักแหละ รู้แล้วว่าเขาจะต้องทำยังไงกับคุณ หรือจะต้องเข้าหาคุณยังไง จะต้องทำอะไร ในเรื่องที่มันควรที่จะทำมากกว่านี้ เพราะตัวเขาเองก็ ไม่ค่อยมีความสุข ไม่ค่อยมีความสุข หรือ ไม่ค่อยรู้ว่าจะต้องทำยังไงกับตัวเอง ฉะนั้นแน่นอนค่ะ มันก็มีหลายๆมุมมอง หลายๆทัศนคติที่ เขาก็ยังคงเป็นเขาในคงความเป็นคนลักษณะแบบเนี้ย แล้วก็ อยากจะเปลี่ยนตัวเอง แต่ก็ต้องใช้เวลาหรือรอเวลาสักระยะหนึ่งอะไรแบบนี้ค่ะ นะคะ ฉะนั้นแน่นอนค่ะ การที่เขารอเวลาหรือ สิ่งที่เป็นอยู่ตรงเนี้ย มันก็คือตัวเขา นะคะ มันก็คือตัวเขาที่เขาต้องปรับเปลี่ยนหลายๆมุมมอง ฉะนั้นแน่นอนเขาอยากสิ่งที่เขาต้องการคือเขาอยากเปลี่ยนตัวเองเพื่อคุณค่ะ นะคะ วันนี้ขอให้ทุกท่านโชคดีและมีความสุขนะคะ สวัสดีค่ะ